อำเภอแม่สะเรียงนั้นเป็นอำเภอ ที่ มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์ ถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านของเชียงใหม่หรือล้านนา เมื่อ 600 ปีก่อนเนี่ยแม่สะเรียงเนี่ยเป็นเมืองผ่านที่พม่ายกทัพไปตีเชียงใหม่ก็จะผ่านแม่สะเรียง แล้วจนกระทั่งได้ยกฐานะเป็นอำเภอแม่สะเรียงเนี่ย ว่าในข้อมูลของกรมการปกครองเนี่ยปรากฏว่า ใน อดีตเนี่ยแม่สะเรียงเนี่ยเคยเป็น เมืองที่มีพื้นที่กว้างที่สุดในประเทศไทย ณ ปัจจุบันนี้เมื่อแยกอำเภอสบเมยออกไปแล้วแม่ลาน้อยออกไปแล้วท่าสงยางมันก็ต้องกองก๋อยออกอมก๋อยออกไปแล้วเนี่ยก็ยังมีพื้นที่อยู่ใน1 ใน 10หรือ top 10 อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นด้วยบริบทของพื้นที่ที่กว้างเนี่ยมันก็ส่งผลให้ทั้งบวกและลบ นั่นก็คือบวกก็คือทำให้ เรื่องของทรัพยากรการจัดการทรัพยากรเรื่องที่ทำมาหากินค่อนข้างที่จะโอเค ถือว่าบวก แต่ว่าในทางลบนั่นก็คือในเรื่องของการคมนาคมการเข้าถึงบริการของรัฐเนี่ย เรายังไปไม่ถึง แล้วโดยเฉพาะในบริบทของแม่ฮ่องสอน คงจะทราบนะครับแม่ฮ่องสอนเนี่ยแผนที่แม่ฮ่องสอนจะเหมือนตัวยู นะครับแม่สะเรียงแม่ลาน้อยสบเมยเนี่ยจะอยู่โซนใต้ เพราะฉะนั้นการที่จะไปใช้บริการของรัฐในจังหวัดเนี่ยจะต้องเดินทางโดยเฉพาะอย่างสบเมยเนี่ยเดินทางถึง 6 ชั่วโมงเนี่ย มันไกลมากนะครับ มันไกลมาก นี่จึงเป็นเหตุหนึ่งทำให้ พวกเราในส่วนของภาคประชาชนได้ฉุกคิดเรื่องนี้
จัดตั้งเป็นจังหวัดเราก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าคือมันต้องมีบริหารจัดการหรือต้องเข้าให้ทั่วถึง แต่ว่าคือไม่ใช่ว่าถ้าตั้งแล้ว ก็อย่างปัจจุบันนี้ก็คือถึงแม้มีจังหวัดแต่ว่าคือมันไม่ได้พัฒนาถนนหนทางก็ยัง นี่เหมือนอันนี้คือก็ตั้งไปก็คือมันก็จะกลายเป็นแค่ ใช่ไหมก็คือไปเพิ่มกลายเป็นคือไปแทนที่คือจะ เอางบประมาณในการพัฒนาสู่พื้นที่ แล้วมันก็จะกลายเป็นคือเหมือนคือเอางบประมาณในก็ต้องจะมาใช้จ่ายให้กับ ใช่ไหมค่า ข้าราชการอะไรต่างๆเพราะมันต้องเพิ่มบุคลากรใช่ไหมต้องเพิ่มตำแหน่งต้องเพิ่มอะไรเงี้ยอันนี้ ถามว่าแบบเนี้ย